สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อมัอนี่มากพบอกับข้าพระจับบบุณบอกเนาะมมัอนี่สิพ้ามากขันสมพี่น้องขันสมพักมันนี่พักหลังจากที่เอาเอาพักดิบมาแล้วเนาะจากสวนเราก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ส,สอยให้มันพอดีประมาณซ้ำที่ห้าหมาักเนาะแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งๆน่อยนึงหรือว่ามันเหี่ยวเน,ะนาะใจ เอาเกลือหยใส่สักประมาณหนึ่งสัวนไดสักหนึ่งเนาะพาขันให้มันหนามันออกอ่าก็ขันเอาเต่พักเนาะน,นี้เราก็มาเริ่มขันเนาะขันไปเรื่อยๆจนมันยุบโตขึนละเนาะอันนี้จะบทถนัดปนันีาคือเนาะขันมือเดียวนี่ ได้ละเอาไปจะขันน้นอีกน้อยนึงนะตืมขันมันให้น้ำหลายหลายโอเคเนะาะใส่ให้เราทำน,น้ำหนอ มืีเฮาสามารถเอาไปต้มเป็นน้ำนี่สามารถี่ยได้แต่ว่าคันเฮาบ่อยากบ่ฟ้าวกินเฮาก็บ่ฟ้าวปุนี่ด้ว่ามันเป็นแล้วเฮาจค่อยเียนดีได้เต็มเตมเกลือหน่อยนึงอืมพอันีเนาะเฮาจะบ่เนาะ มันเป็นไนรนะไาทำเอาข่าวูุออกใส่น้าไม่เคยนอนมมนเป็นฐานแ,แสบตาให้สมผักเอามาขันสมผัก เบิ่งตัวทีเขาขันแล้วเนาะขันแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะนี่เขาขันเอาหนามซีคิ้วๆมันออกเบิดเนาะคันบ่อแล้วมันจะเฮ็ดห้บูดไว้เนาะแต่ถ้าว่าเขาขันเอาหนามคิ้วๆออกมันจะเห็นในพักสมเขากินได้ดนเนาะอันนี้เป็นวิธีการขันพักอันนี้หน้ามันเาขาสามารถเอาไปต้มเฮ็ดนานนำนำพักได้เนาะปรุงแซงอาหารได้ ใส่จอกใส่แจวไรเบิดเลยอันนี้นะแสบอ่ะสุดท้ายมันเป็นอาหารของคนทางเนาะน้ำพักส่วนพักนี่จะเป็นอาหารหลักของเสียงขวงตัวนี้อ่ะสันนี่พี่น้องเดี๋ยวสีมาติดตามให้เบิ่งตอนต่อไปเนาะหลังจากที่มันเป็นแล้วเนาะประมาณมื้อนึงสองมื้อก็สามารถกินได้แล้วโอเคสบาเดีไปบ่าย,ายจะเรื่อยๆนาะ